ผมก็มาในซอยทิพวารีนะครับ ตรงนี้ก็รู้กันใน ตลาดบ้านหม้อนะครับท่านผู้ชมแหล่งรวมของเครื่องเสียงกลางแจ้ง แล้วก็อะไหล่อิเล็กทรอนิกส์นะครับ อุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆนะครับ ถ้านึกถึง บ้านหม้อนะครับต้องนี่เลยร้านนี้เลยครับ ผมมาทำคลิปก็หลายรอบอยู่นะ เอเทคนิคซาวนะครับ ร้านดังเครื่องเสียงคุณภาพนะครับ ทั้งในและเครื่องนอกเทปคาสเซ็ตแล้วก็เป็นพวก เขาเรียกอะไรอะ แอมประกอบนะครับ ร้านนี้เขา ถือว่าสุดยอดนะครับ โอเค สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับเอเทคนิคนะครับ
ครับเชิญเลยครับ
เอเทคนิคของเรามันคือเรามีแอมประกอบใช่ไหม
ใช่ครับ
หลักๆเลย
หลักใหญ่ก็เป็นแอมประกอบของเราเองครับงานไทยแล้วก็จะมี ช่วง5 ปีมาหลังก็จะมีงานจีนเข้ามาบ้าง
ครับผม
อันนี้คืองานที่เราทำเองครับ มอบ
อันนี้คือแอมที่เราประกอบเองนะครับ
อันนี้คือเราประกอบเองครับผม
เพราะว่ามาตอนนั้นเห็นFC
ส่วน
บอกว่าเขาทำประกอบแอมอะไรเงี้ย
ใช่ครับใช่ครับประกอบแอมครับแต่ช่วงนี้ประกอบน้อยแล้วครับ
ครับผม
เราก็จะเอางานจีนเข้ามาบ้าง
ครับผมงานจีนนะครับและราคาก็ยังไงดีครับ
ครับผม ราคาอย่างนี้โปร2,500ก็5,500 บาทอย่างเงี้ยครับ
ครับผม
แล้วก็คาร์ดเฮดแรงๆของ NPE ก็เริ่มต้นที่9,000 บาท ครับอยาก
ก็เดี๋ยวนี้ก็เรียกว่าเอามาหลากหลายยี่ห้อขึ้นใช่ไหมเนาะ
เอามาหลากหลายครับมาให้เลือก
นะครับนะ
แต่ก็ยังพอจะมีอยู่งานอะไรที่ประกอบเองอย่างเงี้ย
อันนี้คือของ A Technic นะครับ อันนี้คือแบรนด์ของร้านทางร้านนะครับ A Technic นะครับ
ใช่
นี่โอ้โห แบบ
ครับ
คุ้มพลังอยู่ตรงนี้นี่เองนะ
ใช่
คือเราสามารถสั่งประกอบได้ใช่ไหม
อ่ามัน
หมายถึงหรือว่าเขาประกอบไปแล้ว
ไม่ได้รับแล้วครับช่วงนี้
อ๋อ ตอนนี้ก็ไม่ได้รับนะครับแต่ก็ยังมีอยู่นะ
เราก็ ยังมีอยู่ครับ
ครับ
ทำตามออเดอร์เก่าๆอยู่ครับ
อ๋อครับผมตามออเดอร์เก่าๆนะครับ แล้วก็จะเป็นพวกเครื่องเสียงกลางแจ้ง งานสั่งทั่วไปนะครับ ใช่ไหม
ใช่ครับงาน
อันนี้เป็นสูตรของอะไรอ่ะเขาเรียก
อันนี้18 นิ้ว Nexo
18 นิ้ว Nexo นะครับ
ตอนนี้ลดราคามากครับคู่ละ9,000 บาทเท่านั้นเอง
โอ้อันนี้18 นิ้วคู่ละ9,000นะ
9,000 บาทครับ
พร้อมดอกใช่ไหมครับ
ใช่ครับพร้อมใช้งานพร้อมดอกเลย9,000 บาท
ครับผม
15 นิ้วก็คู่ละ6,500 6,000 บาทอย่างนี้ครับ
นี่อันนี้6,000เองนะท่านผู้ชม
ใช่ครับส่วน12 นิ้วก็5,000 บาท
ครับผมก็เป็นตู้12 นิ้ว 15 นิ้วนะครับ
12 นิ้ว 5,000 บาท EV 12ของ NP ก็5,000บาท
ของ NPE นะครับ ก็มีแบรนด์ของ NPE ด้วยนะครับ
ใช่ครับ
นะครับ อันนี้ก็ราคาหลากหลายนะครับ หลักๆเลยนี่เครื่องโอ้ผมว่า
ราคาหลากหลาย
power นี่เยอะเลย
ครับ
power amp นี่เต็มเลยนะครับ แล้วก็มีดอกลำโพงนะครับ
แล้วก็มีดอกลำโพง
ของนาโนวานะครับ คือเครื่องเสียงของเรา เขาจัดเป็นเซตหรือเปล่าหรือว่ายังไงครับ
ก็จัดตามที่ลูกค้าต้องการครับ บางคนมาแบบ
อืม
มาไม่เหมือนกันความต้องการไม่เหมือนกันครับจะร้องคาราโอเกะจะกลางแจ้งจะเอาไปแห่อย่างนี้จะเอาไปขายกับข้าวอย่างนี้ต้องตัดตาม
เออ เออ <laughs> ต้องจัดตามงบนะ
จัดตาม ใช่ตามความต้องการของลูกค้าครับ
เออเพราะว่าเห็นลูกค้าในเพจของผมนะถามว่าเอเทคนิคเอเทคนิคคือมีคนมาใช้บริการเยอะไหม
โอ้เยอะเยอะมากครับเยอะมากครับ
เห็นว่าถามถึงเอเทคนิคเยอะมากเลย
เยอะมากครับ <laughs> ไปที่ไหนก็เจอแต่เครื่องเสียงเอเทคนิคส่วนมากครับ
เออนะของเอเทคนิคนี่คือ
นี่ลำโพงเราก็จะทำเอง
โอ้ดอกลำโพงนะครับนี่
ใช่
อันนี้คือดอกของเอเทคนิคนะครับ
ใช่ใบละ2,000กว่า
อืม
ถ้าแม่เหล็กสองชั้นก็ใบละ3,000กว่า
อันนี้แม่เหล็กสองชั้นนะครับ
นี่ใช่ครับไม่แพงเลยครับ
ของเอเทคนิคนะครับ
แม่เหล็กชั้นเดียว2,000กว่าแม่เหล็กสองชั้น3,000กว่า
ครับผมอันนี้เป็นส่วนของ
นี่
ดอกลำโพงนะครับของเอเทคนิค
ใช่ครับ 15 นิ้วก็1,000กว่าบาท
ครับผมเป็นของ NPE ก็มีนะครับ
ใช่ครับ
นาโนวานะครับ
แล้วก็ ไมโครโฟนไม่แพงครับ
อ๋อมีไม้ด้วยนะครับ
ไมโครโฟนไมค์ลอยใช้ในงานกลางแจ้ง3,000 กว่าบาท
เนี่ย ของโปรยูโรเทคด้วยนะ
ใช่ครับ
คือช่วงนี้ใกล้ปีใหม่แล้วก็น่าต่อไปนี้ก็คงเขาคงจะเตรียมอุปกรณ์การเล่นปีใหม่แล้วเนาะ
ต้อง ใช่ครับต้องนักร้องต้องมาแล้วครับ
เออร้องเพราะไม่เพราะได้ขึ้นอยู่กับไมค์นะ
<laughs> ขึ้นอยู่กับไมค์นะครับไมค์มีส่วนมากครับ
ไมค์มีส่วนนะเสียงดีด้วยแล้วไมค์ดีด้วยนะครับ
ใช่ครับไมค์
นี่นะครับไมค์ประมาณเท่าไหร่นะครับเริ่มต้น
เอ่อเริ่ม
ไมค์ส่วนมาก
เริ่มต้น1,500 บาทครับ
ครับผม1,000 กว่าบาทนะ
อันนี้คือธรรมดา 1,500 บาทแบบมือสมัครเล่น
ธรรมดานะครับ ครับผมถ้ามืออาชีพก็อย่างต้องเป็นอย่างนี้ใช่ไหมครับ
มืออาชีพขึ้นไปก็3,000กว่าบาทครับ
ครับผม3,000นี้ก็ไม่ถือว่าไม่แพงนะสำหรับการร้องเพลงที่ดีนะ
3,000 กว่าแล้วก็ ตัวเริ่มต้นของมืออาชีพก็2,000กว่าบาท
นี่
เนี่ยครับ
เป็นไมค์คู่ใช่ไหมครับนี่
เป็นไม้คู่ครับ
อืม
2,000กว่าบาท
ครับผมอันนี้2,000กว่านะครับ นะครับอันนี้ก็เป็นส่วนของ เครื่องปรุงต่างๆนะครับ
ใช่ครับ
ก็มิกเซอร์ mix power mix
มีคอร์สก็1,000กว่าบาท
อันนี้คอร์สนะครับ
คอร์ส 1,000กว่าบาท EQ 1,000กว่าบาท
ครับผม
pre ก็1,000กว่าบาทสินค้าราคาจับต้องได้หมดครับไม่แพงเลย
ครับ ราคาหลักพันราคาจับต้องได้นะ
ราคาหลักพัน
ร้านนี้ โอเคนะครับวันนี้แนะนำร้านอีกร้านหนึ่งนะครับ A Technic Sound ชื่อร้านอะไรนะ A Technic
เอเทคนิคซาว
Sound นะครับ A Technic Sound นะครับเพราะว่าผมมาที่นี่บ่อย หลายหลายครั้งแล้วล่ะแต่ว่าไม่ค่อยได้รายละเอียดเท่าไหร่นะครับ <laughs> ขอบคุณนะครับผม
power สี่ channel แรงๆอันนี้งานกลางแจ้งงานรถแห่สี่
ไหน
channel แรงๆนะครับ
อืม
มีทั้งหมื่นกว่าบาทแล้วก็5,000กว่าบาทสี่ channel เยอะครับทุกวันนี้
นี่ สำหรับทำรถแห่ทำอะไรเงี้ย
ทำรถแห่ครับงานกลางแจ้งเปิดตัวเดียวจบไม่ต้องยกเยอะ
อืม ส่วนมากทำรถแห่ใช้กี่ channel ครับสี่
สี่ channel หรือไม่ก็สอง channel แรงๆครับ
อืมไม่ต้องยกเยอะใช่ไหม
ไม่ต้องยกเยอะครับ
นี่นะครับรถแห่เพราะว่ามันต้องใช้กำลังขับเยอะนะ
ใช่ครับ
นี่นะครับ power amp mixer
ใช่ ไมค์ลอย8ตัวสำหรับประชุมก็มีหมื่นกว่าบาท
โอ้โห อันนี้คืองานประชุมเลย
งานห้องประชุมครับ
อ๋อต้องใช้เยอะนะ
ชุดเดียวจบอย่างเงี้ยครับ8ตัวอย่างเงี้ย
อันนี้ปรึกษาได้เลยนะสำหรับ
อันนี้ ได้เลยได้เลยครับ งานประชุม
ห้องประชุมโรงเรียนอะไรเงี้ยใช่ไหม
ใช่ครับ
งานประชุมต่างๆต้องใช้ไมค์หลายตัว
ใช่ครับ
นะครับโอเคครับ มีอะไรแนะนำอีกไหมครับ
ก็ประมาณนี้แหละครับพวกมีอะไรก็เข้ามาชมกันได้ครับ
ครับผมตามเบอร์โทรอะไรเอาบอก
0850759918 ครับผม
0นะครับ
ครับผม 0850759918
โอเคเดี๋ยวผมเอานามบัตรให้หน่อยเลยครับเดี๋ยวผมขึ้นเบอร์โทร
นี่
เดี๋ยวผมขึ้นเบอร์โทรไว้หน้าจอนะครับท่านผู้ชม
นี่นะครับ 0850759918
ครับผมโอเคครับขอบคุณนะครับเดี๋ยวขอใบหนึ่งนะครับ
ได้เลยครับ
เพราะว่าจะได้เอาไป ขึ้นหน้าจอให้นะครับเอเทคนิคนะครับผม อยู่ด้านหน้าของซอยทิพวารีเลยนะครับ
อยู่ท้ายซอยครับ
อ๋ออันนี้เขาเรียกท้ายซอยเหรอ
ด้านหน้าจะเป็นวัดของเราจะอยู่ท้ายซอยเลยครับ
อ๋อไอ้ตรงนี้เป็นท้ายเหรอ
ใช่
<laughs> เข้าใจผิดอ๋อทางหน้าโอเคครับร้าน a เทคนิคแอนด์ซาวนะครับตรงนี้นะครับผม โอเคครับขอบคุณ